ช่วงเลขบุคคลปริศนา
เข้าสู่ช่วงต่อไปนะครับอยากจะให้ทั้งสองคนน่ะดูชีวิตนอกเหนือจากตัวเราแล้วเนี่ยชีวิตของคนรอบข้างด้วยว่าบางทีรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยแย่แล้วแต่ผมบอกได้เลยนะครับว่ามีอีกหลายคนเลยครับที่เจอปัญหาหนักกว่าเราอีกอย่างเช่นเลขบุคคลปริศนาของเราในวันนี้กับคุณวาสนาเรืองอิ่มครับ
และนี่คือแขกรับเชิญปริศนาคุณวาสนาเรืองอิ่ม ที่มาพร้อมกับเรื่องราวบางอย่างซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวเลขในชีวิตเพื่อที่จะให้คุณริวได้สัมผัสจากตัวเลขในชีวิตของเธอว่ามีความเร้นลับอะไรซ่อนอยู่เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขทั้งหมดในชีวิตของเธอกันครับ
ผมขออนุญาตขอเลข ในชีวิตของพี่วาสนาก่อนวันเดือนปีเกิดครับ
เกิดวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหนึ่งสาม ค่ะค่ะ
ปีนักษัตริย์นะครับ
ปีจอค่ะ
ปีจอนะฮะบ้านเลขที่ตอนนี้ครับ
ตามที่อยู่ปัจจุบันก็ สิบเอ็ดทับหนึ่ง ค่ะ
ทะเบียนรถครับ
ไม่มีค่ะ
และนี่ก็คือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณวาสนาซึ่งตัวเลขในชีวิตของเธอก็ส่งผลให้เบื้องหลังมีเรื่องราวเร้นลับบางอย่างซ่อนอยู่ซึ่งคุณริวนั้นไม่ได้มีการพูดคุยกับทั้งคู่มาก่อนเลยนี่คือการเจอกันครั้งแรกและตอนนี้คุณริวสัมผัสได้จากตัวเลขนั้นก็พบว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณวาสนาซึ่งคุณริวก็ได้ให้คุณพีเคดูคำตอบแค่คนเดียวคุณผู้ชมทางบ้านร่วมทายไปพร้อมๆกันกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนี้นะครับว่าคุณริวสัมผัสอะไรได้จากตัวเลขที่เกี่ยวข้องในชีวิตของคุณวาสนา
ทั้งสองท่านนะครับและทางบ้านด้วยลองดูแล้วกันนะครับว่าหนึ่งในสามข้อนี้ข้อไหนครับน่าจะ เป็นความปริศนาที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณวาสนาเขานะครับข้อที่หนึ่ง พี่สาวคนนี้มีความสามารถในการรู้เห็นอนาคต สองครับถูกลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และข้อที่สาม คนที่ผูกพันตายจาก
มาถึงคำถามข้อนี้ก็ทำเอาทั้งคุณมิ้นและคุณรอนถึงกับเดาไม่ถูกกันเลยล่ะครับเมื่อได้รู้ว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องในชีวิตของคุณวาสนานั้นทำให้เธอประสบกับปัญหาบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยทีเดียวซึ่งคุณวาสนาเกิดวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมปีนักษัตริย์ปีจออยู่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง คุณผู้ชมก็ลองทายร่วมกันกับคุณรอนและคุณมิ้นนะครับว่าคุณริวจะสัมผัสอะไรได้จากข้อมูลตัวเลขต่างๆในชีวิตของคุณวาสนา ข้อหนึ่งรู้เห็นอนาคต ข้อสองถูกลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือข้อสามคนที่ผูกพันตายจาก
หนึ่ง สองหรือสามทางบ้านคิดว่าไงครับรอน
น่าจะเป็นข้อที่สามครับ
อืมเพราะว่า
ฮะก็คือคนที่ผูกพันก็คือเสียชีวิตหรือว่าจากไปใช่คิดคิดว่าจากดูจากลักษณะที่ผมความรู้สึกผมสัมผัสได้ถึงความความเศร้าหมองครับความความเสียใจหรือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ที่เศร้าใจ
อืม มิ้นเลยครับเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะณจุดที่จะเห็นแวบแรกก็นึกถึงข้อสามเหมือนกัน
เหรอ
หนูก็คิดไปเรื่อยค่ะเพราะว่าพี่เขาชื่อ <laughs> ชื่อเดียวกับคุณแม่ ค่ะแล้วก็เกิดปีปีนักษัตริย์เดียวกับคุณแม่
อ๋อ
อ๋อทั้งสองท่านบอกว่าข้อสามนั่นก็คือคนที่ผูกพันตายจากคุณริวครับจากเลขในชีวิตของพี่คนนี้เขาบ่งบอกว่ายังไงครับ
จากเลขอวดชีวิตของแขกรับเชิญทางบ้านนะครับทำให้ริวได้รู้ว่า ชีวิตของเธอนั้นกำลังเจอกับเรื่องราวของ
คุณริวจะสัมผัสอะไรได้จากตัวเลขในชีวิตของคุณวาสนาติดตามชมต่อช่วงหน้าครับ ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่